สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องทุกคนมาเบิ่งมาชมตลาดนาเกลืออยู่พัทยาเนาะครับเนาะว่าหน้าตาจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะมีหยังขายแน่เนาะเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งครับคือตลาด ตลาดนาเกลือนะฮะก็จะอยู่ติดกับทะเลเลยนะฮะเขาจะมีอาคารจอดรถไว้ให้อย่างนี้นะฮะหลังจากที่เราเข้ามาในตลาดแล้วนะครับพอเราเข้ามาในตลาดนาเกลือเราก็จะมาจอดรถบนอาคารนะฮะรถเสร็จแล้วก็จะเดินลงอาคารจอดรถรถไปนะฮะ ลงไปเลยฝั่งโน้นนะฮะจะเป็นตลาดที่ขายพวกอาหารทะเลนะแต่ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวไปทำกิจส่วนตัวก่อนนะฮะ ก็คือที่เราจอดรถเสร็จแล้วนะฮะเมื่อกี้ฮะอาคารจอดรถจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าฝั่งนี้จะเป็นลานอาคารจอดรถหลังหลังจากที่เราจอดรถเสร็จแล้วนะฮะก่อนที่เราจะลงมาเดินตลาดนะฮะเขาก็จะมีห้องน้ำอยู่ฝั่งขวามือนะฮะถ้าเราเดินเข้าไปจากฝั่งนี้นะฮะ ทำกิจเสร็จแล้วนะเราก็สามารถเดินมาเที่ยวชมตลาดฝั่งนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเที่ยวชมตลาดนาเกลือนะฮะที่พัทยานะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบักสีดานะครับเนาะ เห็นยางแถวนี้นะครับเนาะอ่าครับฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินาเกลือนะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นภายในของ ตลาดนาเกลือนะฮะหรือถ้าเรียกอีกชื่อก็จะเป็นตลาดลานโพนะฮะร้านนี้ก็จะเป็นพวกนะฮะพวกปูปลาหมึกหอยมีครบทุกอย่างนะฮะเนี่ยนะครับหรือตลาดนาเกลือพัทยานะฮะเนี่ยนะครับปลาหมึกสดๆเลยนะฮะมีทุกหมึกครับเนี่ยนะฮะที่นี่คือตลาดนาเกลือพัทยานะฮะหรือเรียกอีกชื่อก็เป็นตลาดลานโพนะฮะประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะกุ้งมังกรครับหนึ่งตัว สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นกั้งนะฮะเนี่ยนะฮะคนเยอะมากนะฮะเนี่ยคนแน่นเลยนะฮะ จะเห็นว่าคนเยอะนะฮะที่ตลาดนี้นะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นกุ้งกุ้งอะไรครับอันนี้ กุ้งลายเสือโอเคครับ อันนี้เป็นหนึ่งกิโลนะหนึ่งกิโลหนึ่งพันสองร้อยบาทเนาะ โอเคฮะ กุ้งลายเสือก็จะมีหลายราคานะครับพันห้าก็มีนะฮะเนี่ยนะฮะ พันสี่ก็มีครับผม ดูไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะพาชมตลาดนาเกลือพัทยานะครับวันนี้พวกนี้ก็จะเป็นปลากระพงนะฮะหนึ่งตัวร้อยหกสิบบาทตัวนี้เป็นปลาเก๋าใช่ไหม
ปลาเก๋าครับผม
ปลาเก๋าห้าร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งตัวครับผม
หนึ่งตัวห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับอ๋อครับผมตัวใหญ่แปดร้อยห้าสิบบาทปลาเก๋าเหมือนกันนะฮะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะครับส่วนนู้นเป็นกุ้งมังกรสี่พันบาทนะฮะหนึ่งตัว นะครับ อืมกุ้งกระดานนะฮะห้าร้อยหกสิบบาท กุ้งกระดานนี่ห้าร้อยหกสิบบาทนี่ต่อตัวเลยว่ากิโลฮะ
กิโลครับผม
หนึ่งกิโลนะครับเอาอะไรดีเรา เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะฮะมีเป็นร้านขายอาหารทะเลสดๆทั้งนั้นนะครับที่นี่นะฮะทุกคน และสดมากๆนะฮะตัวเป็นๆเลยนะฮะทุกคนน่าสนใจมากๆเลย คนซื้อของนะครับเยอะมากนะฮะแน่นนะฮะทางเดินเนี่ยต้องได้เบียดกันเดินนะครับ อันนี้หอยนางรมใช่ไหม ขายตัวตัวละหรือว่าโลละ ตัวละห้าสิบบาทนะฮะโอ้ตัวใหญ่เนาะโอ้โหเบ้อเร่อเลย เป็นหอยนางรมนะครับ ตัวใหญ่ๆนะฮะตัวละห้าสิบบาทนะครับที่ร้านนี้นะฮะสี่สิบตัวนี้จะเป็นสี่สิบบาท ตัวนี้ห้าสิบบาทนะฮะตัวใหญ่มากครับ เอามีน้ำจิ้มให้ด้วยไหม น้ำจิ้มต้องต้องขายแยกใช่ไหมหรือไงฮะ อ๋อส่วนน้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มรวมนะก็จะมีพวกหอมเจียวพวกนี้นะฮะเนี่ยนะฮะ จัดครบเลยนะฮะแปดสิบบาทนะฮะน้ำจิ้มพวกนี้เราต้องซื้อแยกต่างหากนะเป็นแปดสิบบาทฮะส่วนหอยเราจะเลือกซื้อขนาดไหนก็ได้นะครับก็จะมีขนาดสี่สิบบาท ห้าสิบบาทนะต่อตัวนะฮะ ตอนที่รีวิวก็ตัวใหญ่นะฮะแต่แต่ที่แน่ๆนะของเยอะมากเลยนะฮะตลาดนี้นะครับทุกคนดูนะยาวไปนู่นเลยนะ ยาวไปเลยนะครับมีแต่ร้านขายอาหารสดอาหารทะเลทั้งนั้นนะครับทั้งตลาดนะฮะตลาดนาเกลือหรือตลาดนาโพพัทยานะครับรู้สึกว่า คนเยอะไปเรื่อยเลยนะฮะเดินเข้าไปรู้สึกว่าจะแน่นมากนะฮะถอยนะฮะเดี๋ยวถอยกลับไปทางเดิมนะฮะ หาทางออกนะครับ อันนี้ประมาณสองตัวโล แล้วตัวนั้นประมาณกี่ตัวโล
สองตัวสามตัวโลแล้วแต่ขนาดเล็กใหญ่
อ๋อครับผมเอา เอาหมึกกล้วยแล้วกันโลหนึ่งเนาะ อ่า โอเค เท่าไหร่สามร้อยหกสิบบาทใช่ไหม โอเคครับโอนนะ ของหนูมีไหมโอนนะ